Ghost Story เรื่องเล่าสยองขวัญ ห้องน้ำอาจารย์ เรามีชื่อฟรานนะคะ ตอนนั้น ฟรานเรียนม.ปลายที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ตอนพักเที่ยง ฟรานเกิดปวดท้อง ซึ่งเวลาถ่ายหนักจะเข้าห้องน้ำนานมาก เกรงใจเพื่อนเลยบอกให้เพื่อนไปกินข้าวก่อน เพื่อนเลยบอกเดี๋ยวรอข้างล่างก็ได้ ฟรานไม่ได้สนใจ เพราะปวดมากวิ่งเข้าห้องน้ำไป ฟรานแอบไปเข้าห้องน้ำอาจารย์ผู้ชายที่ชั้นสอง เข้าห้องแรกเลย เพราะไม่ไหวแล้ว สักพักได้ยินเสียงห้องข้างๆ มีคนเข้า ฟรานก็เหงื่อแตก คิดว่าซวยแน่ๆ อาจารย์จะจับได้ไหม พอสักพักได้ยินเสียงเคาะจากห้องข้างๆ แล้วบอกว่า พี่ครับ ขอทิชชู่หน่อย ของห้องนี้หมด ฟรานโล่งใจ ที่แท้ก็เป็นเด็กนักเรียนเหมือนกัน เพราะเสียงยังไม่แตกหนุ่ม น่าจะเป็นเด็กมอต้น แถมเหมือนคนพูดไม่ชัด ฟรานก็เอาทิชชู่ไว้ส่วนหนึ่ง แล้วส่งรอดไปให้ห้องข้างๆ ทั้งมวล พอทำธุระเสร็จ ฟรานก็ออกมายืนส่องกระจก บังเอิญเหลือบไปเห็นป้ายติดหน้าประตูห้องข้างๆ ว่า ห้ามเข้า ห้องน้ำเสีย แล้วก็มีแม่กุญแจล็อกอยู่ ฟรานเลยคิดในใจ แล้วใครขอทิชชู่ ฟรานก็วิ่งออกจากห้องน้ำทันที แล้วเห็นเพื่อนนั่งอยู่ใต้อาคาร ฟรานเลยถามเพื่อนว่า มีใครลงมาก่อนหน้ากูหรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่าไม่มีนะ ฟรานเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยความอยากรู้ จึงพากันไปถามป้าแม่บ้าน ป้าบอกว่า ห้องน้ำเสียนานแล้ว ไม่มีใครซ่อม ป้าแกก็เลยเล่าต่อ เมื่อก่อนตอนก่อสร้างอาคารนี้ใช้แรงงานพม่าทั้งหมด ช่วงที่ลงเสาเข็ม ลูกของคนงานคนหนึ่งตกลงไปในนั้น แต่ไม่มีใครเห็น เลยตอกเสาทับเด็กตาย ห้องน้ำฝั่งนั้นเลยเอาไว้เป็นห้องน้ำอาจารย์ เพราะพวกอาจารย์เขาจะรู้กัน และก็จะไม่ค่อยมีใครเข้า เพื่อนไม่เลิกสงสัย บอกป้าแม่บ้านพาไปดูที่ห้องน้ำ เพื่อนปีนห้องแรกไปดูห้องสอง เห็นม้วนทิชชู่อยู่จริงๆ แต่ไม่ได้วางบนพื้นนะ แต่วางอยู่บนขอบชักโครกเลย พอเห็นแบบนั้นแล้วเพื่อนก็รีบโดดลงมา แล้วก็ไม่เคยแอบไปเข้าห้องน้ำของอาจารย์อีกเลย มีคนต่อไหมคะ สวัสดีค่ะ เราชื่อนานะคะ ตอนนั้น นาเรียนอยู่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่ง วันนั้นนากลับจากเรียนแล้ว เผลอหลับไปเพราะเหนื่อย จนตื่นอีกทีก็ตีหนึ่งกว่า จึงจะไปอาบน้ำ ซึ่งห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม ระหว่างที่อาบน้ำมีคนมาเคาะห้องน้ำแล้วถามว่า มีคนต่อไหมคะ ตามธรรมเนียมถ้าใครจะมาเข้าห้องน้ำต้องเคาะถามแบบนี้ นาก็ตอบไปว่า ไม่มีค่ะ แต่คนข้างนอกก็ยังเคาะไม่หยุด มีคนต่อไหมคะ มีคนต่อไหมคะ นาเริ่มรู้สึกไม่ดี เอื้อมมือไปคว้าผ้าเช็ดตัวที่พาดอยู่ตรงประตูห้องน้ำ แต่เหมือนมีคนดึงจากข้างนอก นาก็คิดว่าเพื่อนแกล้ง นาเลยตะโกนด่าออกไปว่า มึงว่างมากใช่ไหม สุดท้ายนาจึงเปิดประตูออกไป เห็นผ้าเช็ดตัวตกอยู่ แต่ไม่เห็นใครเลย นาก็เลยวิ่งกลับห้อง และมั่นใจว่าเมื่อกี้ไม่ใช่คนแน่นอน นาก็เลยไปสอบถามภารโรง ว่าคุณลุงคะ หนูขอถามเรื่องโรงเรียนนี้หน่อย ว่ามันเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่า แกก็ทำสีหน้าแบบดูกังวล เหมือนไม่อยากเล่า ก่อนที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าเจออะไรมา แล้วลุงแกก็บอกว่า ถ้าลุงพูดให้ฟังแล้วเงียบไว้นะ เพราะครูใหญ่บอกว่าไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้อีก คือเมื่อ สี่ห้า ปีก่อน มีเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง เขามีโรคประจำตัว ช่วงกลางดึกคืนหนึ่ง นักเรียนคนนั้นเขาไปเข้าห้องน้ำตอนกลางดึก แล้วอาการโรคหัวใจกำเริบทำให้ล้มลง แล้วหัวฟาดพื้นเสียชีวิต หลังจากนั้นช่วงกลางดึกไม่ค่อยมีนักเรียนคนไหนไปเข้าห้องน้ำนั้น หรือถ้าจะไปก็จะไปกันทีละหลายๆคน ห้องสีชมพู ฮันแน่ ได้ยินชื่อเรื่องก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ นอกจากเรื่องป๊อกป๊อกของมอเชียงใหม่ที่ได้เอาไปทำเป็นหนังแล้ว ก็มีเรื่องนี้แหละที่เจ้าของกระทู้ฝังใจ เรื่องก็คือ นักศึกษาปีหนึ่งของมอเชียงใหม่จะต้องพักอยู่หอใน ที่นี้มีรุ่นพี่คนหนึ่งไปจีบน้องปีหนึ่งแล้วคบหากันจนตั้งท้อง แล้วฝ่ายชายไม่ยอมรับโทษว่าฝ่ายหญิงนอกใจและไม่รับผิดชอบใดๆ ฝ่ายหญิงน้อยใจจึงจะทำแท้ง แต่ด้วยไม่กล้าบอกใคร และไม่กล้าไปโรงพยาบาล จึงตัดสินใจทำแท้งเอง โดยใช้ไม้บรรทัดเหล็กกระทุ้งจนมดลูกฉีก แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด โดยเธอได้เขียนข้อความด้วยเลือดไว้ที่กำแพงว่า กูมีคนเดียว ต่อมาให้มีการทำความสะอาดหอโดยการเช็ดเลือดออก แต่ปรากฏว่าวันต่อมารอยเลือดยังชัดอยู่เหมือนเดิม จึงตัดสินใจทาสีใหม่ แต่ก็เป็นเหมือนเดิมอีก นิมนต์พระมาสวดก็ไม่ยอมออก ทำได้แค่สะกดวิญญาณไม่ให้ไปหลอกหลอนคนในหอ ต่อมาได้ทาห้องนั้นด้วยสีชมพู เพื่อไม่ให้เห็นรอยเลือดอีก แล้วก็ปิดตายไปเลย สรุปห้องสีชมพูของมอเชียงใหม่มีจริงไหม อยากรู้จัง